สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะครับนี่มาเจอกันอีก กับโหน่งนะครับพระเครื่องยอดนิยมพระเครื่องยอดนิยมนะครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ วันนี้ผมมี อ่า สุดยอดพระเครื่องนะครับ เป็นจักรพรรดิพระเครื่องเลย สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นี่มีเส้นผ้าทิพย์สองเส้นด้วยนะครับ มาแบ่งปันกัน มาแบ่งปันกันนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ มีเจ็ดรายการ มีเจ็ดรายการนะครับ แต่เนื้อหานี่สวยสุดหยดทุกรายการ รายการที่หนึ่งครับ พร้อมเลี่ยมกรอบ นี่พร้อมใส่กรอบไม่ให้เลี่ยมนะครับ ใส่กรอบสวยงามชัดเจนนะ เป็นกรอบอิตาลีนะครับ สวยงามชัดเจน นี่ รายการที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ใหญ่ ดูเนื้อหานะครับ มีเส้นผ้าทิพย์คมๆสองเส้น เนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่คือเนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่มวลส่งมวลสารนะครับ เนื้อหาของสมเด็จวัดระฆัง ผมไม่แกะนะครับ ไม่แกะนะครับ รับรองว่า สุดยอดชัดเจนนะครับ เนื้อหานี่สุดๆนะครับ นี่เนื้อตุ๊บตับ อย่างนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารจัดๆนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน นี่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่แห้ง นี่เนื้อตุ๊บตับนะครับ นี่เขาเรียกเนื้อตุ๊บตับนะครับ สุดๆเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ อย่างนี้เลยนี่ รายการที่หนึ่งทุกรายการผมแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ เป็นการเผยแพร่นะ เป็นการเผยแพร่สมบัติผัดกันชมนะ ดูเนื้อหาเอานะครับ นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่เบามากนะครับ วันนั้นผมแบ่งปันไป เก้ารายการนี่หมดนะครับ แย่งกันเลยนะครับ นี่วันนี้หามานี่เอามาแบ่งปันนะครับ นี่สุดๆเลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อทุบตับเห็นไหมครับ ดูมวลทรงมวลสารนี่ ดูความกัดกร่อนของของพระนะครับ ชัดเจนนะครับ แห้งแก่งเก่ามันฉ่ำนะครับ เม็ดมวลสารจัดๆอย่างนี้ มีเส้นพระทิพย์คมๆเห็นไหมครับ นี่สองเส้นเลยนะครับ ดูกันจะจะดูกันจะจะนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ มันฉ่ำแห้งแกร่งนะครับ นี่ดูเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ จุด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 ดำดำแดงๆนะคือมวลทรงมวลสารนะครับ ดูเนื้อหาพื้นพื้นผิวนะครับ นี่ ยุบย่นแยกนี่สุดๆเลยนะครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่หนึ่ง พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ มีเส้นพระทิพย์สองเส้น พร้อมกรอบสวยๆ หนึ่งพัน บาท นี่เลยเป็นจักรพรรดิพระเครื่องนะครับดูเอานะครับใครชื่นชอบดูเอานะครับว่าเนื้อหาอย่างนี้ นี่แบ่งปันราคา หนึ่งพัน บาทจับต้องได้แบบนี้เนี่ยมันเอื้อมถึงได้อย่างนี้นะครับสมควรที่จะครอบครองไหมครับอย่างนี้มันต้องมีนะ นี่ดูนะครับ โอ้โหดูเนื้อหาเลยครับ สุดๆสุดๆนะครับ รายการที่หนึ่งครับ <coughs> รายการที่สองครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ มีเส้นผ้าทิพย์สองเส้นนะครับนี่ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันให้ช่ำๆกันไปเลย ว่าสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หักนะครับอันนี้ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับรอยยุบรอยย่นนี่รอยร้าวการเซ็ตตัวการแห้งตัวของพระนี่ก็ต้องมีอยู่แล้วนะขอบเคิร์ฟเห็นไหมครับ สวยงามชัดเจนเนื้อหามวลสารจัดๆอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ มาด้านหน้าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เกศทะลุซุ้มนะครับ <coughs> เกศทะลุซุ้ม ดูเนื้อหานะครับ นี่ว่าเขาสุดขนาดไหนนะครับ นี่การยุบการย่นการแห้งความแกร่งความเก่าการแตกลายงานี่เลยนะครับพื้นผิวนี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ชัดเจนนะครับดูดิมันความมันความฉ่ำนะครับ นี่ เส้นผ้าทิพย์นะครับสองเส้นติดสวยๆเลยนะครับดูนะครับนี่เนื้อหามวลสารนะครับ นี่ สุดๆนะครับเนื้อนี่เหลืองตุบตับ เนื้อตุบตับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับชัดเจน นี่แหละเนื้อตุบตับเลยนี่แหละเนื้อตุบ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 ตับอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับชัดเจนนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับนี่เนื้อนี่ออกงาช้างเลยนะครับสุดๆนี่มันสัมเส้นพระทิพย์คมๆเห็นไหมครับ นี่วันนี้ผมเลือก มีแต่เส้นพระทิพย์ทั้งนั้นเลยนะครับเอามาแบ่งปันกันพิมพ์ใหญ่เกียรติทะลุซุ้มเส้นพระทิพย์สองเส้นคมๆสวยงามชัดเจนนะครับเนื้อหามวลสารจัดๆเนื้อตุ๊บตับนะครับนี่อ่ะ รายการที่สองครับนี่พร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบอิตาลีสวยๆนะครับนี่เลยนะครับแขวนได้เลยนะครับพกพาได้เลยนะครับ รายการที่สองครับนี่ ใช้พุทธคุณของท่านนะครับ แบ่งปันกันรายการที่สามครับอ่ามีคนถามเบอร์โทรแล้วนะครับจัดไป นี่พี่เบอร์โทร นั่นแหละครับ ศูนย์เก้าหก สี่ศูนย์เจ็ด สามหนึ่งสองสามหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ชัดเจน หนึ่งพัน บาทพี่ ไม่มีค่าเก็บส่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับเนี่ยได้ไปทั้งกรอบอย่างนี้เลยได้ทั้งกรอบผมไม่ถอดออกอยู่แล้วครับ ผมไม่ถอดออกนะครับได้ตรงปกทั้งกรอบนะครับรับประกันได้เลยนะครับวันนั้นผมไลฟ์ไปสิบองค์หมดเลยนะครับหมดเลยนะครับถามหากันเยอะมากนี่ผมก็เพิ่งไปแสวงหามาอีกนะครับ ชุดนี้เป็นพระเก่า เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับเป็นพระเก่าพระเก็บนะครับของ ผู้มีอายุท่านหนึ่งก็แล้วกันผู้มีอายุท่านหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ เป็นข้าราชการนะเป็นข้าราชการนะครับนี่ ท่านเก็บสะสมมาอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะนี่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ นี่มา มาดูกันต่อครับรายการที่สามนะครับรายการที่สามมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะครับมีแค่ เจ็ดรายการเจ็ดรายการนะครับของดีมีน้อยนะไม่ใช่มีเยอะนะแต่แบ่งปันเบามากนะ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ ถือว่าเป็นการเผยแพร่นะนี่อ่ะ รายการที่สามครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เลยเส้นพระทิพย์สวยๆนะครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับเป็นจุดๆแดงๆดำๆนั่นคือมวลสารนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยการยุบการย่นการแตกเห็นไหมครับ นี่รอยปูตรงปูไต่นะครับชัดเจนมากนะครับเนื้อหาสวยงามชัดเจนแห้งแก่งเก่านะขอบเขิบเห็นไหมครับไม่แตกไม่หักสมบูรณ์ มาข้างหน้ากันคราวนี้ผมเปิดให้ดูผมเปิดไว้แล้วล่ะ ดูนะครับนี่เห็นไหมเป็นจุดๆๆๆนะคือเนื้อหามวลสารนะมีเส้นผ้าทิพย์สวยๆแล้วก็เนื้อตุบตับนะครับดูนะครับ ดูเอาอย่างนี้นะครับเนี่ยมวลทรงมวลสารเห็นไหมครับนี่ เนื้อหาอย่างนี้พระสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หัก และดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหานะครับสวยงามชัดเจนอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ นี่ รายการที่สามครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มีเส้นพระทิพย์สองเส้นอันนี้เกรดจดซุ้มนะไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุนะครับนี่เลยนะครับเนื้อหาเนื้อตุบตับนะครับการยุบการย่นเห็นไหมครับนี่เนื้อหามวลสารเขาก็ต้องมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะครับแล้วแต่นะครับ นี่เป็นจุดๆดำๆดำๆแล้วก็มวลสารพื้นผิวเห็นไหมครับยุบย่นนะครับผม นี่ ชัดเจนนะไหลยกเห็นไหมครับข้างนี้ไหลจะยกข้างนี้จะย่อยกว่า นี่ดูเนื้อหานะครับมัน ฉ่ำอย่างนี้เลยนะครับสุดๆ สุดๆนะครับ หนึ่งพัน บาท รายการที่สามครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เส้นพระทิพย์สองเส้นพิมพ์ใหญ่เลยพิมพ์ใหญ่ไหลยก รายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับนี่พิมพ์ใหญ่ไหลยกนะครับอันนี้เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นี่เส้นพระทิพย์สองเส้นนะครับชัดเจนนะครับดูพื้นผิวนะครับดูเนื้อหาเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวข้างหน้าเรามาดูกันให้นานๆนี่เห็นไหมครับขอบโค้งขอบข้างนะครับยุบย่นเห็นไหมข้างข้างในนะครับนี่แล้วก็พื้นผิวนะครับไม่หักนะครับไม่แตกไม่หักไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับแห้งแกร่งครับนี่ด้านหลังนะครับชัดเจน รายการที่สี่ครับ นี่ เกศทะลุซุ้มนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อหานี่สุดๆเลยนะครับแห้งแก่งเก่าพื้นยุบเห็นไหมครับ เนื้อตุบตับมีเส้นพระอาทิตย์สองเส้นคมๆเนื้อมัน นี่ฉ่ำเลยนะครับเส้นพระทิพย์คมๆเลยสองเส้นนะครับ เนื้อเหลืองนี่เลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห เนื้อหาอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้ดูนี่เอาไปอวดใครดูนี่เลยนะครับสุดๆนะครับอย่างนี้ ก็กดไลค์กดติดตามผมไว้นะครับกดแชร์ไว้นะครับเจ้าเนี่ยเดี๋ยวผมผมมีผมก็จะไลค์ให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะได้แบบอ่าได้ของดีๆไปใช้กันนะครับ นี่ หนึ่งพัน บาทนะครับในการแบ่งปันนะครับในการแบ่งปันนี่มีโอนมีปลายทางนะครับนี่ ในการแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมชัดเจนเนาะนี่เลยเนื้อหานี่สุดๆเลยอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อตุบตับหนุบหนับอย่างนี้เลยนะครับสุดๆ นี่ โอ้โหแห้งแก่งเกลามันฉ่ำเนื้อตุบตับยุบย่นพิมพ์ทรงเนื้อหาสุดๆมวลสารจัดๆ รายการที่สี่ครับ <coughs> มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะมีเจ็ดรายการเองรายการที่สี่ละ รายการที่ห้าครับนี่เลยนะครับเนื้อตุบตับนะนี่ดูด้านหลังก่อน นี่เนื้อสุดๆนะครับไม่แตกไม่หักนะครับความแห้งความแกร่งความเก่าชัดเจนนะครับสุดๆมา รายการที่ห้าครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนี่เลยนะดูเกศคมมากเลยเห็นไหมครับนี่ดูร่องเกศที่คมมากเลยเห็นไหมครับ นี่เลยชัดเจนแต่จริงๆแล้วดูเหมือนเส้นเล็กๆนะแต่เปล่านะเห็นไหมเขาจะ slope ลงมาเห็นไหมสัดส่วนเห็นไหม นี่ชัดเจนนะครับคมสวยงามชัดเจนแล้วดูเนื้อหานะครับ ความแห้งความเก่านะครับการยุบนี่การยุบตัวการเซตตัวของพื้นผิวนะครับขององค์พระ เนื้อหามวลสารจัดๆนะครับเม็ดแดงเม็ดดำดูนะครับนี่พิมพ์ทรงมีเส้นพระทิพย์สองเส้นนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับสุดๆสุดๆเลยนะครับอย่างนี้นี่มันสุดแล้วนะดูนะครับเนี่ยให้ดูทุกซอกทุกมุมดูกันสุดๆเลยนะครับแบ่งปันกันได้เลยนะครับ นี่เลย รายการละ หนึ่งพัน บาท พร้อมกรอบนี่ผมว่ามันสุดๆแล้วนะ นี่ ยุบจนแยกนะครับอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่ หกรายการที่ห้าครับรายการที่ห้านะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวตุบตับนะตุบตับนะครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์กันก็ นี่เพิ่มได้เลยนะครับดูภาพเพิ่มเติมกันอ่า ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรมีคนถามนะครับ ผมบอกเลยแล้วไม่พอนะครับไม่พอนะไม่พอวันนั้นผมแบ่งปันสิบรายการนี่โอ้โห แป๊บเดียวครับหมด นี่มีคนไลน์เข้ามาแล้วนะครับ มาต่อนะครับได้แล้วนะเบอร์โทรดีไลน์นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะครับนี่ วันไหนผมมีผมเอามาไลฟ์แบ่งปันนะผมบอกเลยมีคนโอ้โห แบ่งปันคือแย่งกันเลยนะครับถามหากันสุดๆนะครับสุดๆเลยนะครับอ่ะหนึ่งพันบาทนะครับอย่างนี้เนี่ยเนื้อหาอย่างนี้พิมพ์ทรงอย่างนี้นี่เลยนะครับความแห้งความเก่านะครับนี่เนื้อตุ๊บตับดูนะครับมวลทรงมวลสารอย่างนี้นะมันสุดแล้วนะผมว่ามันสุดแล้วนะครับนี่ ดูดิ โอ้โหดูดิครับอย่างนี้นี่มันสุดๆแล้วนะครับ นี่แห้งแก่งเก่ายุบเซตตัวพื้นผิวเห็นไหมครับนี่ การยุบการเซตตัวการแห้งการเก่านะครับ นี่เลยแล้วเนื้อหานะมวลทรงมวลสารเนื้อตุ๊บตับมันๆและมีเส้นผ้าทิพย์สองเส้นด้วยนะครับ สุดๆสุดๆ นี่เลยอ่าเอาให้จะๆอย่างนี้เลยแล้วก็พระนี่ไม่มีอุดไม่มีซ่อมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับรับประกันได้เลยนะครับมวลสารจัดๆพื้นผิวยุบย่นแยกนะครับแห้งแก่งเก่ามันฉ่ำอย่างนี้ นี่เหมือนเปียกน้ำอยู่ตลอดดูดิเนื้อแห้งเนื้อตุ๊บตับจริงๆนะดูดิครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับไม่แกะนะครับผมไม่แกะนะครับนี่กลัวแตกกลัวหักเนาะเอาอย่างนี้แหละไปอย่างนี้เลยนะครับได้ทั้งกรอบไปอย่างนี้เลยตรงปกแน่นอนครับ นี่ รายการที่หก รายการที่หกครับโอ้โห สุดๆเนื้อหานี่มันสุดๆรายการที่หกครับ <coughs> หนึ่งพันบาท นี่รายการสุดท้ายของวันนี้ครับรายการที่เจ็ดนี่เลยนะครับ เนื้อตุ๊บตับนะครับนี่เส้นพาทิพย์สองเส้นนะครับนี่มวลสารเป็นจุดๆนี่เลยชัดเจนดูข้างหลังก่อนเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยดูกันให้ช่ำๆไปเลยนะครับดูนะครับว่าไม่แตกไม่หักนะครับพื้นผิวยุบย่นแยก balance ข้างหน้านะครับนี่แห้งแก่งเก่าเนาะ ชัดเจนนะครับ ข้างหน้าครับคราวนี้เปิดให้ดูเลย ดูนะครับเนื้อแห้งแก่งเก่ามวลสารจัดๆเนื้อตุ๊บตับอย่างนี้นะครับนี่ มีข้าวทรงข้าวสุกเปลือกกล้วยเห็นไหมครับนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับมันสุดๆนะครับนี่การยุบตัวการเซตตัวนะครับความแห้งความเก่า นี่มีเส้นผ้าธงผ้าทิพย์สวยๆนะครับผมก็ไม่ได้จับนะไม่จับนะครับเพราะว่า จะกลัวเสียผิวพระท่านนะครับ <coughs> ท่านใดที่ปิดไปก็จะได้ตรงปกนะครับได้อย่างนี้เลยพร้อมกรอบ <coughs> นี่เนื้อแห้งๆมันๆฉ่ำๆเนี่ยเนื้อแห้งตุ๊บตับอย่างนี้เลยนะครับ ดูดิเม็ดมวลส่งมวลสารดูนะครับ โอ้โห สุดจริงสุดจริงนะครับ วันนี้มีแบ่งปันเจ็ดรายการรายการละเจ็ดรายการละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ แบ่งปันกันได้เลยนะครับ แบ่งปันกันเลยเลยนะครับนี่สุดๆเลยนะครับ มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ นี่เบอร์โทร ไอ ดี ลง ไอ ดี ไลน์ เพื่อนเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ ลองเทียบที่ท่านนี้มีอยู่ก็ได้นะครับ ว่ามีเนื้อหาอย่างนี้ไหมมวลสารอย่างนี้ไหม เนื้อตุบตับอย่างนี้ไหมนะครับ ดูดินี่ส่วนผสมอย่างนี้ไหมนี่เลยนะครับ นี่ ดูหลักการนะครับ ดูหลักการดูเนื้อหาของพระสมเด็จนะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่เลยนะครับนี่เส้นอาสนะเส้นพระทิพย์สองเส้นเห็นไหมครับ ชัดเจนคมๆอย่างนี้เลย รายการที่เจ็ดครับ มีกรอบให้เรียบร้อย หนึ่งพัน บาทครับผม นี่หมดครับวันนี้มีเจ็ดรายการนะครับ แบ่งปันกันเบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ โหน่งพระเครื่องนะครับผม ไอ ดี ลง ไอ ดี ไลน์นะครับ นี่แหละก็กดติดตามไว้วันไหนมีพระดีๆก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับนี่สำหรับวันนี้ปิดได้เลยครับ หนึ่งพัน บาททุกรายการขอบคุณครับ